สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง มาพี่น้องมา แซ่บๆ นำบ่าววันครับ มื้อนี้ได้ต้มกบนาครับพี่น้อง โตใหญ่ โอ้ย คักขนาด เบิ่งไปหยัง ไส้ใหญ่ๆ ต้มใส่ผักกะแยงเนาะ แบบอีสานบ้านเฮาเลย แซ่บๆ ครับพี่น้อง มา ใส่กับแจ่วพริกขั่วหอมๆ เว้าหลายคอแห้ง โอ้ แซ่บ ข้าวเหนียว ข้าวใหม่ มากินข้าวใหม่ โอ้ คักขนาดเลย จ้ำแจ่วแซ่บๆ เบิ่งแจ่วข่อย เป็นตาคักบ่ เจ้าว่ากูหนีถ้วยเด้ โอ้โห มา โอ้ย อื้อหือ หม่องแซ่บอยู่นี่ กกขา นี่ คือแจ่วเลย อื้อหือ จังซี่ก็ได้ อ้าว อื้อหือ คักขนาด มันดีขนาด ได้ยินเสียงธนูว่าวบ่ครับ มีธนูว่าวพร้อมเด้ สอดแจ้งแต่เมื่อคืนน่ะ อื้อหือ กระดูกกบมันมีแข็ง อันนี้ตับ อื้อหือ อื้อหือ <laughs> แซ่บ โอ้ มีแฮงยาว โอ้ มักตัวใหญ่จั่งซี้ครับ นี่ อุ้ย เปื่อยกากาเลยตัวนี้ครับ มาพี่น้องมา จุเลย ทางนี้ก่อน อื้อหือ แซ่บครับ มา โอ้ อื้อหือ กระดูกแข็งเด้ กบอะ บ่คืออึ่ง ถ้าใส่ไง ไข่เบ้อ อื้อหือ กระเพาะ เพาะบ่กิน เอาสิ โอ้โห หม่องแซ่บคือหนัง นี่หม่องหนึ่ง อื้อหือ กินแบบแซ่บๆ โลดเนาะพี่น้องเนาะ อื้อหือ มาเที่ยวบ้านแม่เฒ่าอยู่ประเทศลาวครับ แม่เฒ่าเอาไว้ให้ ฮู้จักว่ามัก มาเฝ้าหยังโด บักโดมาเฝ้า กินกบเป็นนะบัวมัน มา ใส่นี่ มาคัก นี่ หม่องแซ่บ จุกเจียว กกขา อื้อหือ ที่ยังแซ่บ อื้อหือ เนื้อมันแน่นดีมาก กระเพาะ แม่ลาวบ่ได้เอากระเพาะออกตัวนี้แพ้ มา แล้วก็ปาดอยู่ แล้วปาดแซวกินได้กระเพาะ อื้อหือ แซ่บ อื้อหือ ถืกใจคัก สุดยอดแม่เฒ่าเลยพี่น้อง ยกให้เลย ว่าเขามักนี่ จัดมาให้บักหลายกิโลอ่ะ พี่น้องได้เบิ่งจนเบื่อละงานนี่ <laughs> อ้าย ตัวนี้เพื่อพี่เพื่อน้องตัวสุดท้าย เบิ่ง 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 คักขนาด อื้อหือ อื้อหือ ลมหนาวพัดวีวี อยู่ประเทศลาวดิพี่น้องนี่ มาเที่ยวประเทศลาว มาหาแม่เฒ่า ประเทศไทยหนาวไว้บ่ บ่รู้ หม่องแซ่บ กกขา บ่เว้าหลายพี่น้อง คุยแจ่วจั่งซี้ โอ้ย ฉ่ำๆ แซ่บอีหลี เนื้อกูขายเนี่ย จุยใส่แก้ว โอ้ย แซ่บ ลืมบอก ถ้ากบนี่ ผู้ใดลอกหนังนี่ บ่าววันบ่กินนำเลย หม่องแซ่บมันคืออยู่หนังเนี่ย เราหม่องลอกหนังออกบ่มีหม่องกินเลย เนี่ย หนังมันจังซี่ จับหัวแก้วจะไปถิ่มนะ เสียดายของ อื้อหือ หัวกบ มันดีขนาด มือกล้องกลืนน้ำลายเอียกละ แซ่บ ฟังเสียงธนูว่าวไปพร้อม เผ็ด เผ็ดก็คายออกเนาะ หมดไวเด้อ แม่เฒ่าว่า แม่เฒ่าถามว่ากบต้มเนี่ย กินหมดนี่หรือบ่ เพิ่นว่า มันถามเนาะ เลยว่า หมดครับแม่ แม่เฒ่ายิ้ม สิเลี้ยงลูกเขยอย่างเดียว <laughs> กบสี่ห้าตัวกินผู้เดียวดิพี่น้อง เอา พี่น้องมันแล้วก็จัดเนาะ จะได้แซ่บเนาะ จะได้ก็ฝากพี่ฝากน้องนะครับ บัดนี้ก็สิขอตัวลาพี่ลาน้องไปก่อนครับ จั่งใดก็ฝากเลยนะครับ สวัสดีครับ